สวัสดีค่ะพี่น้อง นี่ล่ะจ้า วิถีของชาวสวนเนาะ ผู้เมียก็เป็นคนโรยมูลไก่ คุณสาก็เป็นคนต่อน้ำจ้า มื้อนี้สิขึ้นน้ำข้าวโพดที่ปลูกไว้ 2 มื้อแล้วพี่น้อง <laughs> 2 มื้อแล้ว หัวแต่มีเวลาสิมาขึ้นน้ำจ้า ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ บ่เป็นหยังดอก เพิ่นคือสิบ่โพงแวบดอกติ คิดว่า หัวแต่มีเวลาเนาะจ้ะ ผู้โรยก็โรยไปจ้ะ เฮ็ดกันคนละหน้าที่ โรยขี้ไก่แล้วแล้วก็ค่อยสิไปต่อสายซอยพ่อใหญ่จ้าพี่น้อง เป็นเทื่อแรกที่โรยมูลไก่เด้พี่น้อง โรยมูลไก่ตอนปลูก ก็เพิ่งลองจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งไปนำกันว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ พอแต่โรยขี้ไก่แล้วแล้ว มูลไก่แล้วแล้ว ก็นี่ล่ะจ้า ย่างมาต่อสายซอยกัน เพราะว่ามื้อนี้ต้องได้ขึ้นน้ำแล้ว เพราะว่าเขาหลายมื้อแล้ว ต้องได้ขึ้นน้ำให้เขา เดี๋ยวในข้าวโพดเพิ่นสิโพงแวบเนาะ เขาหลายมื้อเกินไป เฮ็ดซอยกันคราวเดียวก็แล้วดอกจ้าพี่น้อง จับนิดจับน้อยซอยกันไป แต่ว่าแดดฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ ทางบ้านพี่น้องแดดฮ้อนแหน่บ่น้อจ้า เข้าเดือนตุลาแล้วก็ยังนั่นอยู่เนาะ เข้าตุลาสิเข้าพฤศจิกาแล้วก็ยังฮ้อนฮ้อนหนาวๆ อยู่ คันฮ้อนหลายก็พกฮ่มไปนำล่ะจ้า ฮ่มนี่ก็ป้องกันแสงแดดได้อย่างดี คันอยู่ในฮ่มก็คือยังพอเฮ็ดอยู่พี่น้อง เฮ็ดเวียก คันบ่มีฮ่ม คันตากแดดทางหลายก็ โอ้ แดดฮ้อนคักมื้อนี้ แดดฮ้อนจ้า ต้องพกฮ่มไปด้วย กางให้เจ้าของนำแหน่ กางให้พ่อใหญ่นำแหน่ล่ะจ้า พอได้เซาเมื่อยเซาล้าไปนำ คันบ่แดดกล้าก็ได้อยู่ฮ่มก็คือยังพอเฮ็ดอยู่ นี่แหละจ้า วิถีของชาวสวน ชาวไร่ชาวนา บ้านนอกเฮา ออกจากกรีดยางแล้วก็มาปลูกข้าวโพดจ้า พอมีแนวได้เนาะ พอมีแนวได้ คันปลูกของลงดินเฮาก็พอได้คิดต่ออยู่เด้พี่น้อง คิดต่อว่า เออ มื้อนั้นเพิ่นสิพอเก็บ มื้อนี้เพิ่นสิได้พอขายไปซั้นเด้พี่น้อง พอได้ยื้อๆ กันไปเนาะค่ะเนาะ เก็บเล็กผสมน้อยกันไป นี่ล่ะจ้ะ ต่อสายน้ำหยดซอยกัน คันเฮ็ดผู้เดียวก็สิช้า คันซอยกันเฮ็ดสองคน อันใดก็ซอยกันเฮ็ดก็คราวเดียวก็แล้วจ้าพี่น้อง เฮ็ดแล้วแล้วก็โอเคจ้า ขึ้นน้ำเรียบร้อย